สวัสดีครับ ผมเอ็มจาก Chicken Review Channel นะท่องโลกของสัตว์ปีกนะและก็ไก่นะไปกับเรานะครับสำหรับช่อง Chicken Review Channel แล้วก็เพจไก่ไข่ข้างบ้านนะครับวันนี้นะครับทางเรานะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการส่องไข่สำหรับมือใหม่ก็คงยังไม่ทราบว่าการส่องไข่คืออะไรแต่ถ้าเป็นคนในวงการ ไก่หรือสัตว์ปีกเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าการส่องไข่หรือถ้าเรียกเป็นทางการนิดนึงก็คือการเช็คเชื้อนะครับของไข่ที่เราฟักเนี่ยนะครับว่ามีพัฒนาการอย่างไรไข่ใบไหนดีไข่ใบไหนเสีย นะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเกี่ยวกับการ ระบบของการฟักนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเริ่มตั้งแต่เรื่องกระบวนการฟักเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ ไข่ออกมาจากแม่ไก่นะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้เริ่มกระบวนการฟักนะครับ กระบวนการฟักเนี่ยจะเริ่มการเก็บไข่นะครับหนึ่งช่วงละนะครับแล้วก็เรื่องของการ ฟักนะครับ นะแล้วก็สุดท้ายคือการ หลังฟักก็คือลูกไก่ออกมาแล้วนะครับสำหรับกระบวนการแรกเนี่ยก่อนฟักนะครับหลายๆฟาร์มก็จะบริหารจัดการไม่เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ฟาร์มนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะ ไข่ที่ออกจากแม่ไก่เนี่ยเราจะสะสมรวบรวมไว้แล้วก็เข้าตู้ฟัก แล้วแต่บางฟาร์มครับบางฟาร์มก็3 วันนะครับบางฟาร์มก็รวม5 วันบางฟาร์มก็7 วัน หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่แต่ ยิ่งมากวันนะครับก็จะมีอัตราการเสี่ยง มากขึ้นนะครับก็แล้วแต่เราจะเลือกอย่างไรก็แล้วแต่ฟาร์มนะครับบริหารจัดการเพราะว่าการที่เราได้ไข่เข้าเป็นล็อตๆเราจะได้ลูกไก่ออกมาเป็นล็อต ซึ่งแต่ละล็อตเนี่ยก็อยู่ที่กำลังของเราที่จะเลี้ยงดูลูกไก่นะเพราะว่าถ้าเราเข้าทุกวัน ลูกไก่ก็จะออกทุกวันพอออกทุกวันเนี่ยเราจะมีหลายรุ่นแล้วเราจะดูแลลำบากระบบการเลี้ยงของเราก็ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะฉะนั้นผู้ที่จะฟักไข่ที่จะเลี้ยงไก่เนี่ย ต้องคำนึงตรงนี้ให้ดีนะครับว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไรเราอยากให้1ล็อตมีกี่ตัว นะครับอันนี้ก็เป็นการบริหารจัดการเราต้องคิดตั้งแต่แรกนะครับนี่คือกระบวนการก่อนที่จะเข้าตู้ฟัก แต่เมื่อเข้าตู้ฟักเนี่ย นะครับเข้าตู้ฟักไปแล้วเนี่ยก็จะมีระยะเวลาอีก21 วันนะครับในการฟักเป็นโดยเฉลี่ย21 วันของไก่นะครับพูดถึงไก่ นะครับจะ21 วันซึ่งในตัว21 วันเนี่ยก็แล้วแต่ฤดูกาลเหมือนกันอย่างหน้าร้อนเนี่ยอาจจะเร็วอาจจะ19 วัน20 วันเนี่ยก็ออกละนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนะอาจจะยืดไปเป็น22 23 24 วันก็มีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ฤดูกาลนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยก็ 21 วัน แล้วเราล่ะจะเริ่มส่องไข่ได้เมื่อไหร่ โดยปกติเนี่ยทั่วไปก็ จะเริ่มกันที่ 7 วันครับ7 วันแล้วก็จะเริ่มส่องไข่ละนะว่าเป็นอย่างไรนะครับ มีพัฒนาการอย่างไรนะแล้วก็โดยส่วนตัวผมเนี่ยก็จะส่อง ที่ 7 วันกับ 15 วัน เราก็ใช้อุปกรณ์ง่ายๆไฟฉายหรือว่าแฟลชจากมือถือก็ได้ในการส่องนะครับ สิ่งที่เราจะส่องเจอนะครับ อันดับแรกคือ1นะครับ อันนี้ก่อนเข้าตู้เราอาจจะเช็คก่อนเลยเอาไฟส่อง อันนี้จะได้สิ่งที่ได้คือไข่ใบไหนแตกร้าว นะครับ ถ้าจำเป็นจริงๆเราก็ซ่อม ถ้าไม่จำเป็นนะครับ เรามีเยอะเราก็ คัดทิ้งไปซะนะครับ เพราะเราจะต้องคัดไข่ที่สมบูรณ์ตามสายพันธุ์นะครับ ได้ขนาดนะครับ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับ เพราะถ้าเล็กเกินไปเนี่ยสารอาหารจะได้ไม่สมบูรณ์ลูกไก่ที่ออกมาก็จะไม่แข็งแรงครับ ใบใหญ่เกินไปก็อาจจะเป็นไข่แฝดซึ่งไข่แฝดส่วนใหญ่ก็จะไม่รอดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องดูขนาดของไข่ด้วยที่จะเข้าตู้ฟัก เราส่องครั้งแรกเราก็เห็นละใบไหนแตกเราจะซ่อมยังไง ต่อมาเข้าตู้ฟักไป 7 วันนะครับเขาจะเริ่มมีพัฒนาการแล้ว 7 วัน สิ่งที่จะเห็นก็คือ 1 ไข่ฟองไหน ไม่มีเชื้อ ต่อมาไข่ฟองไหน มีเชื้อแล้วแต่เชื้อตายเราก็จะเห็นแล้วก็สุดท้ายคือใบที่ดีที่มีเชื้อแล้วก็เจริญเติบโตตามวัย นะเราก็สามารถส่องได้นะครับ 7 วันนี้จะเริ่มเห็นนะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันว่า ไข่ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะว่าพัฒนาการของเขาเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ของผมเนี่ยเข้าตู้ฟักมา 10 วันนะครับ 7 วันที่แล้ว ไม่ได้ ช่วง 7 วันไม่ได้ส่องนะครับไม่ว่างก็วันนี้พอดีก็ จะมาส่องที่7ที่ 10 วันนะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรสำหรับตู้ฟักผมนะครับ ก็จะเป็นตู้ฟัก อัตโนมัตินะครับ ตู้ฟักมีหลายอย่างนะครับ ทั้งตู้ฟักอัตโนมัติ หรือกึ่งอัตโนมัตินะครับ หรือ ตู้ฟัก ที่ผลิตเองของผมเลือกตู้ฟักที่เป็นอัตโนมัติทั้งการควบคุมอุณหภูมินะควบคุมความชื้นนะครับ มีระบบ กลับไข่พลิกไข่นะซึ่งผมก็แนะนำขั้นต้นก่อนครับ โดยเฉพาะอุณหภูมิเนี่ยก็จะอยู่ที่ 37.4 ถึง 37.8 ความชื้นไม่ต่ำกว่า 50 นะครับ แล้วก็ เรื่องกลับไข่นะครับ การกลับไข่ไม่ได้หมายความว่ากลับหัว พลิกอย่างนี้นะครับ ก็คือแค่เขาองศาเขาเปลี่ยนนะครับ ถ้าใช้ระบบกึ่งอัตโนมัติหรือกลับมือเนี่ยส่วนใหญ่ก็เอามือลูบ แค่นั้นนะอย่างน้อยวันละ1ครั้งหรือ2ครั้งให้ไก่ไข่เขาขยับนะครับแค่นั้นนะไม่จำเป็นไม่ใช่กลับว่า พลิกจากหัวไปอย่างนี้เลย180องศานี่ไม่ใช่นะครับ การกลับไข่คือให้แค่องศามันเปลี่ยนไป เล็กๆน้อยๆเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไข่ที่เราจะส่องเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟก่อนจะได้เห็นชัดเจนครับ มากันนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ก็ใช้ไฟฉายขนาดเล็กนะครับ ไฟฉายขนาดเล็กนะครับ สำหรับอุปกรณ์ทั่วไปก็ บางครั้ง เราอาจจะใช้ ไฟจาก มือถือก็ได้นะครับแฟลชมือถืออันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเรามาดูกันว่า ไข่ที่เราสำหรับชุดเนี้ยนะครับไข่ชุดนี้ของผมเข้า ตั้งแต่วัน ได้ประมาณ10วันแล้วนะครับเรามาดูกันว่า จะเป็นไงบ้างไข่บะพีมันล็อกนะครับนี่นะครับสังเกตนะดีๆนะครับ นี่อันนี้คือ10วันเราจะเห็นร่างแหชัดเจน แล้วนะครับอันนี้คือหมายความว่าไข่เป็นไข่ที่สมบูรณ์ นะครับก็ไข่มีเชื้อแล้วก็มีการพัฒนา ที่สมบูรณ์นะครับ แข็งแรงดี นะครับ สังเกตดีๆนะครับก็จะเป็นร่างแหเหมือนเส้นเลือดนะครับดูดีๆแล้วเราก็จะเห็นครับเขาดิ้นอยู่นะครับ ใบแรกผ่านนะครับ ดูใบต่อไป มาดูนี่ครับเช่นกันชัดเจนนะครับ ชัดเจน นะครับ มาดูใบถัดไปกันบ้างนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงเราส่องเห็นเลยนะครับดิ้นอยู่ เป็นเส้นเลือดอย่างเงี้ยถือว่าไม่เสียนะครับไม่เสีย ถือว่าเป็นไข่ที่ดีนะครับ10วันแล้วนะครับความจริงเราก็จะเห็นตั้งแต่7วันนะครับ เราเห็นตั้งแต่7วันละ นะครับนี่ นะครับ มีพัฒนาการที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับเห็นนะเขาดิ้นอยู่ นะครับ มาดูตัวอย่างไข่ที่ผมเดี๋ยว ผมดูตัวอย่างไข่ถ้าเราไข่แตกนะครับไข่แตกเราจะเห็นแบบนี้เลยครับเป็นลายเห็นไหมครับ นะอันนี้คือไข่แตก นะครับ ไข่เชื้อตายผมไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าในนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นไข่ที่ไม่มีเชื้อนะครับบอกเลยมันจะเป็นแบบนี้นะครับไข่ไม่มีเชื้อ ส่งมาก็จะปกติแบบนี้เลย อันนี้ไข่ไม่มีเชื้อนะครับ นะไข่ก็จะไม่มีเชื้อ แต่ใบนี้ไม่ใช่ไม่มีเชื้อนะครับเพิ่งเอาเข้าครับ แต่ว่าถ้าไข่ไม่มีเชื้อเนี่ยก็จะส่องเหมือนไข่ที่เพิ่งเอาเข้าเหมือนกัน นะครับ นี่คือชุดข้างบนนี่ผมเพิ่งเอาเข้าวันนี้ครับ แต่ว่าถ้าผ่านแล้ว7วันยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับก็ถือว่า ถ้า7วันแล้วยังเป็นแบบนี้นะครับก็ถือว่า ไม่มีเชื้อนะครับ ไข่ไม่มีเชื้อ เดี๋ยวผมจะลองหาดูว่ามีไข่เสียหรือเปล่านะครับว่า มีไข่เสียอันนี้ไข่ดีเห็นไหมครับ เห็นเลยครับเป็นเส้นเลือดแล้วก็เขาก็ดิ้นดิ้นอยู่ ผมสุ่มเอาก่อนว่าจะมีไข่เสียหรือเปล่า ยังไม่เห็นนะครับอยากให้เห็น อยากให้ทุกคนเห็นตัวอย่างครับเราเห็นไป3อย่างแล้ว นี่ครับไข่เสียนี่มีแล้ว นะเนื่องจากช่วง7วันที่แล้วผมไม่ได้ส่องนะครับ นะเราเห็นนี่เลยนะครับเห็นเป็น วงแหวนรอบนี้เห็นไหมครับ เป็นวงแหวนรอยช้ำเลือดนะครับ นะเชื้อไม่ได้พัฒนาต่อละไม่ได้เห็นเป็นร่างแหครับก็จะเป็น ลักษณะนะครับลักษณะเป็นรอยช้ำอย่างนี้มีเชื้อนะครับแต่ว่า เชื้อไม่แข็งแรง ก็จะเสียไป มันอาจจะเสียก่อนที่เราจะเข้าตู้ฟักด้วยซ้ำไปนะครับเราก็จะเห็นนะครับ เป็นวงแหวนรอบเลยนะครับไม่ได้เป็นร่างแหนะครับ ก็จะพอแยกออกนะครับอันนี้คือลักษณะของที่ เสียนะครับเดี๋ยวก็เราก็เอาไปอย่างนี้ยังทานได้นะครับเอาไปกินได้นะครับแนะนำเอาไป ต้มกินได้นะครับต้มกินได้อยู่นะครับหรือเอาไปเจียวนะครับใส่เครื่องเทศก็อาจจะมีกลิ่นคาว อันนี้จะมีกลิ่นคาวกว่าไข่ปกตินิดนึงนะครับนะมีกลิ่นคาวแต่ว่าถ้าเป็นไข่ที่ ไม่มีเชื้อ ก็ยัง ปกตินะครับ เรากินได้ตามปกติ นี่อันนี้ก็มีเชื้อ เห็นนะครับเขาเริ่มโตละ นี่เห็นไหมครับเป็นร่างแห ครับ นี่มาดูตู้ ของเราเป็นตู้อัตโนมัตินะครับดูครับ ก็คือช่วงนี้เราเปิดตู้ความชื้นไม่ได้นะครับก็ เขาก็จะพ่นหมอกควันออกมานะครับ วันนี้ก็แนะนำเท่านี้ก่อนนะครับ ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับพวกเราทุกคนนะครับสำหรับผู้ที่ รักในการเลี้ยงไก่แล้วก็รักในการเลี้ยงสัตว์ปีกทุกๆท่านนะครับเราได้เห็นตัวอย่างไปแล้วก็ เราก็ไปประยุกต์เอานะครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีเทคนิคนะครับในการเลี้ยงแล้วก็เทคนิคในการดูแลนะครับในการวางแผนดูแลบริหารฟาร์มของตัวเองนะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะที่เหมือนกันก็คือ เรามีความรักความเอาใจใส่ นะครับในสัตว์เลี้ยงของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างผมนะครับผมก็จะเลี้ยงไก่นะครับสวยงามแล้วก็ไก่ไข่นะครับเราก็รัก เขาเหมือนสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นนะถ้าเป็นคนอื่นก็เป็นทาสแมวนะครับสำหรับพวกเราก็คงเป็นทาสไก่กันนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่สนใจนะก็ลองติดตามผลงานชิ้นต่อๆไปนะครับทาง YouTube Channel ของเรานะครับ Chicken Review Channel นะครับช่องน้องใหม่นะครับก็ ไว้รีวิวเกี่ยวกับไก่แล้วก็สัตว์ปีกต่างๆจะได้รับชมแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันหรือทางเพจ Facebook นะครับไก่ไข่ข้างบ้านนะครับก็ฝากให้ ทุกท่านติดตามด้วยนะครับนะถ้าทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับถ้าฝากทางเพจ Facebook ก็กดไลค์กดแชร์นะครับก็ชื่อเพจอยู่ทางด้านล่างนี้แล้วนะครับก็ ฝากเพจเล็กๆ Channel เล็กๆไว้นะครับนะเรามาแชร์ประสบการณ์กันนะครั้งหน้ามาดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะแต่คาดว่าก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟักไข่นะครับระบบการฟักไข่ต่างๆอันนี้จะลงรายละเอียดนะเทคนิค ต่างๆการวางตู้ฟักเป็นยังไงนะทุกอย่างมีปัจจัยหมดนะครับเดี๋ยวเรามาแชร์ในครั้งหน้าฝากติดตามด้วยนะครับเจอกันครั้งหน้าครับขอบคุณครับ